สวัสดีค่ะ ชื่อครูรพีพรบุญชนะค่ะ เด็กๆเรียกกันว่าครูเปิ้ลนะคะ สอนวิชานะคะ ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โรงเรียนบ้านสาคูจังหวัดภูเก็ตค่ะ บริบทของโรงเรียนบ้านสาคูนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ หาดในยางที่มีชื่อเสียง และยังใกล้สนามบิน แต่โรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ มีจำนวนนักเรียนนะคะ 68 คน และเด็กส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ จะเป็นเด็กในพื้นที่นะคะ พ่อแม่ก็ทำมาหากินนะคะ ในละแวกของในพื้นที่นี้ค่ะ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ โดยการแนะนำดอกไม้ต่างๆ อย่างเช่นตัวอย่างก็คือในบทเพลง ในบทกลอน แล้วก็ยังเรื่องของการพูดคุยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเน้นความสดใสเรื่องของการร้องเพลงและการแสดงท่าทาง แม้บทเพลงนะคะจะฟังดูเก่า แต่ก็มีสาระเชื่อมโยงความรู้เกี่ยวกับดอกไม้นะคะ ประกอบความไพเราะของบทเพลงเก่าช่วยให้อนุรักษ์เพลงไทยนะคะ เป็นการวางพื้นฐานนะคะ ความซาบซึ้งในการเรียนวรรณคดีไทยค่ะ
ทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อ่ะนั่งลงนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะ ครูเปิ้ลอยากทราบว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเราอะได้ไปทำอะไรมาบ้าง น้องอาหลานแล้วลูก
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ น้องนิกล่ะคะ
ช่วยแม่ทำกับข้าวค่ะ
ช่วยแม่ทำกับข้าว น้องเนยล่ะคะลูก
เลี้ยงน้องค่ะ
เลี้ยงน้อง น้องปุ๋ย
ช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะ
ช่วยแม่ทำงานบ้านใช่ไหมคะ น้องต้นล่ะครับ
เล่นบอล
อันนี้เหมาะกับเพื่อนเลยเล่นฟุตบอลเยี่ยมเป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะเพื่อนมีของมาฝากเด็กๆแต่ไม่บอกว่าเป็นอะไร มาดูสิ เอ๊ะเฮ้ยมองเห็นแล้วนี่เนาะ ยังไม่เห็น แตนคืออะไรคะนันนี้ลูก ดอกไม้ทั้งหลายอย่างเช่นมีอะไรบ้างคะลูก
มีดอกกล้วยไม้ ดอกกุหลาบ
ดาวเรือง จับไปเลย อันนี้ด้วย หนึ่งส่งกันต่อไปเลยค่ะ เราได้ดอกไม้ในมือทุกคนแล้วทุกคนรู้จักหรือยังคะลูก อ้าว บางคนก็รู้จักแล้วบางคนก็ยังไม่รู้จักคราวนี้ชมดูในกระดานดูสิว่ามีบทเพลงอะไรใครที่ร้องเพลงได้ร้องคลอได้เลยนะคะ อ่ะดูสิ
ชมผกาจำปาจำป
ชมผกาจำปาจำปี
ี กุหลาบราตรีพิยองอังกาบทั้งกันนิกา
กุหลาบจำปีนิยมผกาทั้งกันนิกา
ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงคอมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บ้านบุรียี่สุนขจรประดูพุกซ่อนพลับพลึงงอนไก่พิกุลควรปองงามทานตะวันรักเล่กาหลงประยงพวงทองบานชื่นสุขสมพุทธชาติสะอาดแสน
อ่ะคราวนี้เราก็จะมาแสดงท่าทางนะคะประกอบเพลงให้เด็กๆแสดงท่าทางจินตนาการของตัวเองนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้ดูครูเปิ้ลก็ได้นะคะทั้งหมดลุกขึ้นหาพื้นที่ของตัวเองเลยนะคะ
สุขสมพุทธชาติสะอาดแสน พิพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลม รสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพี ที่ถูกใจ งามอุบลปนจันกระโพ พี่เสื้อแตกบอพร้อมเล็บมือนางพุตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยิอุบมะลิวันแลวิไล ชูช่อสวัย เร้าใจในอุทยาน
อ้าวเก่งมากเลยปรบมือให้กับตัวเองหน่อยเสร็จแล้วเมื่อกี้เราดูในบทเพลงนะคะครูเปิ้ลอยากทราบว่า มีดอกไม้อะไรบ้างที่อยู่ในบทเพลงแล้วจะเหมือนกันไหมที่เราอยู่ในมือของเราช่วยกันหน่อยซิว่าลงไปเขียนดูว่ามีอะไรบ้าง หมดเวลาคราวนี้มาดูซิว่ามีอันไหนบ้างที่เขียนแล้วกันถูกนะคะมาดูคำแรกเลยคำว่าอะไรคะลูก คำว่าดาวเรืองถูกไหมคะ อ้าวถูกต่อไปอันไหนต่อคะลูกคำว่า สารพีถูกไหมคะ ถูกนะคะต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย ทานตะวันถูกไหมคะ ถูกไหมคะน้องแบงค์ถูกนะครับคราวนี้ครูเปิ้ลอยากจะฟังเสียงทีละคนดีกว่าเมื่อกี้เราฟังเสียงส่วนใหญ่กันแล้วอ่ะน้องก้องถูกไหมคะลูก ถูกนะครับอะไรแล้วอะไรถูกอะคะ อ่านคำว่าอะไร จำปานะคะคำถัดไปน้องปุ๋ย กุหลาบถูกไหมน้องปุ๋ยเขียนถูกไหมนะคะถูกข้อนี้ต่อไปของน้องเทนบ้างน้องเทนอ่านว่าอะไรตัวนี้เนี่ย พวงชมพูนะครับถูกไหมเขียนถูกไหมพวงชมพูถูกหรือยังเอ่ยถูกแล้วครับโอเค ปรบมือให้กับตัวเองเก่งทุกคนเลยค่ะนะคะเสร็จแล้วคราวนี้นะคะเบิ้ลก็มีบทร้อยกองมาฝากเด็กๆดูในกระดานได้เลยนะคะลูกสี่องค์รถเลี้ยวเที่ยวประพาส
ลุกชาช่อดอกออกสวาย ลมช่วยรวยรถสุมาลัยกลิ่นตลบอบในอุทยานเกศแก้วกนิกาสารพีมารุลีลำดวนหอมหว รค์กุหลาบกาหลงชมโคบาน ชาตบุตรพุทธานมลิวัน สายหยุดโยธกามหาหงส์ครูประยงสุกลมนมสวรรค์ อันมิ่งไม้ที่ในสวนนั้น หลากหลากหลายพันมากมี สี่องค์รถเลี้ยวเที่ยวประพาส ลุกชาติช่อดอกออกสวัย ลมช่วยรวยรถสุมาลัย กลิ่นตลบอบใน อุทยาน เกศแก้วกันนิกาสารพี มาลุลีลำดวนหอมหวาน กุหลาบกาหลงชมโคบาน ชาตบุตรพุทธานมลิวัน สายหยุดโยธกามหาหงส์ ครูประยงสุกลมนมสวรรค์ อันมิ่งไม้ที่ในสวนนั้น หลากหลากหลายพันมากมี
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายนะคะของบทร้อยกรอง นะคะสี่องค์รถเลี้ยวเที่ยวประพาสนะคะคำว่าสี่องค์ลูกทราบไหมคะว่าคือใคร
ไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ไหมคะครูขอติดไว้ก่อนนะคะ ประพาสเนี่ยเป็นคำราชาศัพท์นะลูกใช้กับพระมหากษัตริย์คำว่าประพาสแปลว่าเที่ยวเที่ยวใน อุทยานสวนดอกไม้นะคะลมช่วยรวยรสสุมาลัยกลิ่นตลบอบในอุทยานคำว่าอุทยานเนี่ยเด็กๆทราบไหมคะว่าหมายถึงอะไรคะลูก
สวนดอกไม้
หมายถึงสวนดอกไม้เก่งมากเลยค่ะลูก ต่อไปนะคะกุหลาบกาหลงชงโคบานชาตบุตรพุทธตาลมะลิวันมีไหมมีดอกไม้ไหมในที่คุณครูอ่านไปเมื่อกี้มีดอกอะไรบ้างคะลูก
กุหลา
มีการกุหลาบ
บ
แล้วมีอะไรอีกคะ
ตา
ชาตบุตรมีอะไรอีกไหมพุตาน มะลิวันคราวนี้มีอีกหนึ่งวรรคสายหยุดโยธกามหาหงส์ปรูปลายงสุกรมนมสวรรค์มีดอกอะไรบ้างเอ่ยคะ มีดอกฉายหยุดมีอะไรอีกคะ โยธกามีอะไรอีกคะ มาหงมีอะไรอีกไหม ปรูนี่เป็นดอกไม้ไหมคะลูก เป็นประยงเป็นไหมคะ สุกรมเป็นไหมคะลูก
เป็น
เป็นค่ะอ่ะมีอะไรอีกบ้างไหม
นมสวรรค์
นมสวรรค์อันนี้คือบทร้อยกรองที่เราได้เอามาเรียนกันในวันนี้นะคะ อ่ะให้ลูกเนี่ยอ่านให้คุณครูฟังอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะ1 2 3
สี่องค์รถเลี้ยวเที่ยวประพาสลุกขชาช่อดอกออกสวาย ลมช่วยรวยรถสุมาลัยกลิ่นตลบอบในอุทยานเกศแก้วกันนิกาสารพีมาลุลีลำดวนหอมหวานกุหลาบกาหลงชมพูบานชาตบุตรพุทธานมาริวันสายหยุดโยธกามหาหงส์รูประโยงสุกรมนมสวรรค์อันยิ่งไม้ที่ในสวนนั้นหลากหลากหลายพันมากมี
อุ้ยเก่งมากเลยปรบมือให้กับตัวเองหน่อยเยี่ยมจริงๆเลยนะคะเมื่อกี้เราก็ได้อ่านบทร้อยกรองไปแล้วนะคะลูกทราบไหมว่าบทร้อยกรองนี้มาจากเรื่องอะไรคะลูก มันมาจากเรื่องของรามเกียรติ์แล้วเมื่อกี้ลูกยังจำได้ไหมคะที่ครูยังติดค้างลูกไว้สี่องค์เนี่ยมีอะไรคะลูกพระรามพระรามแล้วมีอะไรอีกคะ พระลักษณ์แล้วมีอะไรอีกคะลูก พระโพธิ์แล้วก็มีพระสัตรุดแล้วยังมีอีกสองตัวที่เป็นตัวละครอยู่นะคะทราบไหมคะ เป็นหนุมานหนุมานนี้เป็นตัวอะไรคะลูก ทหารมีหนุมานแล้วมีอะไรอีกคะ ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์นี้เป็นตัวอะไรลูกทราบไหมคะ เป็นยักษ์นะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาดูคำคล้องจองในบทร้อยกรองนี้ค่ะว่ามีคำไหนบ้างที่คล้องจองกับคำในบทร้อยกรองสี่องค์รถเลี้ยวเที่ยวประพาสรุกขชาช่อดออสวายเป็นไงคะลูกคำไหนคล้องจองกับคำไหนบ้างคะลูก
เลี้ยวกับเที่ยว
เลี้ยวกับ เที่ยวต่อไปเป็นคำอันไหนกับอันไหน พาดกับชาติแล้วก็ต่อไปเป็นคำอันไหนคล้องจองกัน
กับไร
สวายกับไหลนะคะต่อไปกลิ่นตลบอบในอุทยานคำไหนคล้องจองกันอีกได้บ้างลูก
สวย
ช่วยกับรวย แล้วมันมีอีกไหม มีคำไหนได้บ้างคะ มีตลบกับโอบวรรคถัดไปเกตแก้วกานิกาสารพีมะลุลีลำดวนหอมหวานมีคำไหนบ้างเอ่ย มียานกับหวาน จากบทร้อยกรองที่เราได้อ่านมากันแล้วนะลูกเรามาดูว่าคำในบทร้อยกรองเนี่ยที่เราอ่านกันเนี่ยมีดอกไม้อะไรบ้างในบทร้อยกรองเดี๋ยวคุณครูก็จะให้ลูกๆเนี่ยช่วยกันเขียนบนกระดานโดยใช้ปากกาที่เป็นสีแดงนะคะ เริ่มเลยค่ะไปเร็ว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 อีกเร็วอีกเร็วอีก หมดเวลา อ้าวกลับไปนั่งที่เดิมของตัวเองค่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าที่ลูกเขียนเนี่ยมีดอกไม้อะไรบ้างแล้วดอกไม้ในบทกลอนเนี่ยมันจะไปเพิ่มหรือว่าจะซ้ำกันกับในบทเพลงที่เราได้ทำมานะคะอ่ะมาดูกันคราวนี้คำว่าอะไรคะลูกอันนี้มอง อ้าวสุกรมใช่ไหมคะสุกรมมีไหม มีไหมคะ ไม่มีต่อไปอะไรอีกคะ เป็นเกตแก้วเกตแก้วมีไหมคะลูก ไม่มีนะคะ ขับไปเป็นนมสวรรค์นมสวรรค์เป็นไงคะลูก เพิ่มมาจากบทเพลงแต่มีในบทกลอนไหมคะ มีในบทกลอนนะคะอ้าวต่อไปมาดูกันนิกานะคะกันนิกาซ้ำกันไหมคะลูก อ้าวไม่ซ้ำกันต่อไปเป็นประโยงซ้ำกันไหมคะ ไม่ซ้ำกันใช่ไหมคะกับสีน้ำเงินนะคะ ปรูนี้ซ้ำกันไหมคะลูก ไม่ซ้ำกันเหมือนกัน มะลิวานซ้ำไหมคะ มะลิวานซ้ำกับ สีน้ำเงินเหมือนกันนะคะอันนี้เราแก้ได้ไหมคะครูเปิ้ลขอเป็นลบได้ไหมคะลูกอันนี้ขอลบได้ไหม ได้เพราะว่ามันเป็นไงคะลูกซ้ำกันนะคะเมื่อกี้จากที่เด็กได้เขียนมานะลูกมีดอกไม้หลายชนิดไหมคะ หลายชนิดแล้วดอกไม้เนี่ยเราได้มาจากตรงไหนบ้างคะลูก จากบทเพลงจากบทเพลงและจากที่ตรงไหนได้บ้างคะลูก จากที่ไหนคะ จากบทกลอนนะคะเดี๋ยวครูเปิ้ลนะคะก็จะพาลูกมาเล่นเกมนะคะเกมนี้มีชื่อว่าบุษบาพาสนุก โดยเดี๋ยวครูจะแจกตะกร้านะคะลูกตะกร้านี้มีบัตรคำนะคะลูกขอตัวแทนมาด้วย การเล่นเกมของเรานี่ลูกอันดับที่หนึ่งเลยครูเปิ้ลจะมีรูปภาพของดอกไม้นะคะบนกระดานอีกหนึ่งอย่างอันนี้ไว้ทำอะไรอันนี้ลูก เอาไว้แปะนะคะ แจกให้หนึ่ง ครับ นะคะเดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างให้ลูกดูก่อนนะคะรูปอะไรคะลูก อ้าวเป็นรูปของเฟื่องฟ้านะคะเฟื่องฟ้าเนี่ยคล้องจองกับอะไรได้บ้างคะลูก เป็นคำว่าราตรีนะคะต่อไปเป็นอะไรคะลูก ลีลาวดีนะคะ ถัดไปนะคะอันนี้ก็คือจะให้ลูกทุกกลุ่มเนี่ยช่วยกันนะคะนำบัตรคำเนี่ยไปติดบนกระดานโดยมีนะคะ รูปภาพนะคะที่บนกระดานให้ลูกดูด้วยนะคะลูกดูว่าที่ครูเปิ้ลคลิกเนี่ย เป็นรูปภาพอะไรและคำอะไรบ้างครูเปิ้ลจะให้เวลาแค่1 นาทีนะคะครูเปิ้ลจะนับ5 4 3 2 1หมดเวลาเสร็จแล้วครูเปิ้ลก็จะคลิกภาพดูบนกระดานเนี่ยเป็นภาพอื่นนะคะเข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะคราวนี้เรามาดูนะคะ คำที่เฟื่องฟ้าเนี่ยครูเปิ้ลทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วลูกสามารถเอาคำอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่เฟื่องฟ้าได้ไหมคะลูกได้ไหม อ้าวคราวนี้อันนี้แค่ตัวอย่างภาพถัดไปเป็นรูปภาพอะไรดูสิคะลูกรูปภาพอะไรเอ่ย รูปภาพรสสุคนแล้วคำไหนที่มันคล้องจองกับคำว่ารสสุคนได้บ้างนะคะอ้าวเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาคราวนี้เรามาตรวจดูว่าคำที่คล้องจองกับรสสุคนนี่ลูกคือคำอะไรคำแรกคือคำว่า มณฑาคล้องจองกับอะไรอีกคะราตรีราตรีคล้องจองกับอะไรอีกลูก ผีเสื้อผีเสื้อคล้องจองกับ เฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าคล้องจองกับ สารพีสารพีคล้องจองกับอะไรคะลูก โอ้ลีลาวดีได้กี่คะแนนเอ่ยคะลูก6ได้เท่ากับ6คะแนนนะคะ กลุ่มที่2กลุ่มที่2มาดูกลุ่มที่2บ้างกลุ่มที่2คำว่า รสสุคนนี่คล้องจองกับอะไรคะลูกคะ คล้องจองกับมณฑามณฑาคล้องจองกับ กาหลงกาหลงคล้องจองกับอะไรอีกคะลูกชงโคชงโคก็คล้องจองกับ โยธกานะคะกลุ่มนี้ได้กี่คะแนนคะลูก โอ้4คะแนนนะคะ ต่อไปของกลุ่มที่3บ้างดูกลุ่มที่3ภาพถัดไปเป็นรูปภาพอะไรคะไปเลยค่ะเร็วเร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย สรุปว่ากลุ่มไหนเป็นผู้ชนะคะลูก กลุ่ม2ปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ แล้ว ถัดไปกลุ่มไหนเป็นรองคะอันดับ2กลุ่ม1นะคะปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ แล้วถัดไปเป็นอีกกลุ่มไหนคะลูก กลุ่ม3นะคะปรบมือกับเพื่อนค่ะ นะคะ จากที่เราได้เรียนมาในวันนี้นะลูกนะเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างคะลูก มีคำคล้องจองและมีอะไรอีกคะ บทเพลงแล้วมีอะไรอีกคะลูก บทร้อยกลองบทเพลงกับบทร้อยกลองเนี่ยมาจากเรื่องไหนละลูก ในเรื่องของรามเกียรติ์นะคะในเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยแล้วเราเนี่ย ได้นำกิจกรรมกลุ่มเนี่ยไปใช้ในคาบหน้าได้ไหมคะ ได้ค่ะจากการทำงานกลุ่มวันนี้นะคะลูกมีปัญหาอะไรบ้างคะในการทำงานกลุ่มวันนี้คะลูก มีไหมคะ
มี
มีค่ะมีปัญหาอะไรบ้างคะ
ไม่มีความสามัคคี
ไม่สามัคคีกันแล้วเรา มีแนวทางแก้ไขอย่างไรบ้างแก้ไขอย่างไรถ้าเพื่อนไม่สามัคคีกัน เรายังขอร้องเพื่อนให้เพื่อนมาช่วยเราได้ไหมได้แล้วเรามีอีกไหมมีปัญหาอีกไหมคะลูกยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ช่วยเหลือเราล่ะเราจะทำไงดีคะลูก ไปขอร้องให้เพื่อนมาช่วย นอกจากไปขอร้องมาเพื่อนมาช่วยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการถกเถียงกันที่หน้า บอร์ดตอนที่เราติดบัตรคำนะคะที่บนกระดานใช่ไหมลูกเพื่อนเขาถกเถียงกันเรามีวิธีการอย่างไรคะลูก ให้ข้อตกลงนะคะคำถามถัดไปนะคะลูกที่ผ่านมาเนี่ย นักเรียนเคยทำงานกลุ่มบ้างไหมคะ
เคย
เคยค่ะแล้วทำตอนไหนคะ
เข้า
มีงานเข้าค่ายลูกเสือแล้วมีงานอะไรอีกคะ จัดบอร์ดนะคะแล้วก็นอกจากที่โรงเรียนแล้วเนี่ยเรายังมีที่ไหนอีกได้บ้างลูก สะพานหินสะพานหินนี้ไปทำอะไรกัน งานทักษะชีวิตแล้วที่สะพานหินเนี่ยเรามีวิธีการทำงานกลุ่มอย่างไรล่ะ
เตรียมอุปกรณ์ค่ะ
มีการเตรียมอุปกรณ์แล้วมีอะไรอีก มีการทำอะไรอีกคะ
จดบันทึกครับ
จดบันทึกใช่นอกจากจดบันทึกแล้วมีอะไรอีกด้วย
แบ่งหน้าที่ครับ
ใช่ถูกต้องเลยปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยเก่งมากเลยมีการแบ่งหน้าที่ด้วยนะคะถ้าครูเปิ้ลให้ลูกทำกิจกรรมนะคะโครงการเป็นกลุ่มเนี่ยเราจะมี วิธีการทำอย่างไรคะลูก
แบ่งหน้าที่ครับ
มีแบ่งหน้าที่ทำอะไรอีกคะ
ความร่วมมือ
ให้ความร่วมมือ
การวางแผน
มีการวางแผน
สามัคคีกัน
สามัคคี
ไม่ทะเลาะกัน
ไม่ทะเลาะกัน
มีการตกลงกันค่ะ
อ้าวมีการตกลงกันนะคะ วันนี้นะคะลูกพอแค่นี้ค่ะหัวหน้าค่ะ
ทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะ ในความหมายของครูนะคะ ก็คือครูเนี่ยจะเป็นต้นแบบนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ ครูยังต้องมีคุณธรรม แล้วยังรวมถึงความยุติธรรมที่ให้กับเด็ก รวมทั้งมีความรู้และก็ยังมีสายตาที่กว้างไกลนะคะ สามารถดูแลนักเรียนนะคะ ให้ทั่วถึงค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้มาเป็นครูในวันนี้นะคะ ก็เมื่อตอนสมัยที่อยู่เรียนม.4 นะคะ มีครูท่านหนึ่งนะคะ เป็นครูในดวงใจนะคะ มีความเมตตานะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ แล้วยังช่วยเหลือให้ความอบอุ่นนะคะ เปรียบเสมือนแม่นะคะ ทำให้โตไป อยากเป็นครูนะคะ ที่ดีเหมือนท่านนะคะ ความคาดหวังนะคะ ในการสอนเด็กนะคะ ก็เพื่อต้องการเนี่ยค่ะ ให้เด็กนะคะ เติบโตขึ้นไปนะคะ เป็นคนดีนะคะ สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้นะคะ แล้วยังช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นความคาดหวังของครูเปิ้ลค่ะ